อีกตัวหนึ่งคือยาลดไขมันเนี่ยฮะ ยาบำรุงร่างกายเนี่ยนะแต่เป็นแคปซูลตัวนี้เป็นยาธาตุไฟนะครับเป็นยาร้อน ส่วนใหญ่จะใช้กินลดไขมันลดความอ้วน ถามว่าลดความอ้วนได้ผลมากไหมไม่มากหรอกครับ มันสำหรับเหมาะสำหรับลดไขมันจากไขมันหน้าท้องที่จะเห็นเลยพอกินปุ๊บท้องจะเล็กลง แต่ไขมันตามร่างกายเนี่ยลดได้เหมือนกันแต่แต่น้อยนะครับน้อยมันจะค่อยๆลดมันไม่เร็วเป็นยาลดเรื่องไขมันที่ไม่อันตราย เพราะส่วนใหญ่ที่ยาลดไขมันแล้วเนี่ยทั่วๆไปเลยเราไปซื้อมากินเนี่ยมันจะดึง ลดความอ้วนนี่นะส่วนใหญ่กินแล้วนอนไม่หลับเบื่ออาหารอย่างเงี้ยมันข้อเสียมีทำให้ร่างกายทรุดโทรมบางคนก็เอายาถ่ายนะครับยาระบายนี่ครับส่วนใหญ่เอายาระบายมาใส่ไว้ นะครับแล้วก็ มาขายเป็นยาลดความอ้วน นะอย่างนี้ผิดนะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่เข้าใจ พวกเราต้องวันนี้ต้องเข้าใจเลยยาที่ระบายเนี่ยมันทำให้เสียน้ำเวลาท่านกินเข้าไปเนี่ยถ่ายลูกเดียวพูดง่ายขี้แมงลูกเดียวอะน้ำหนักมันก็ลดสิครับ ขายดูแล้วมันผอมลงพอท่านไม่กินมันจะอ้วนขึ้นมาอย่างเดิมเลย นะครับอันนั้นเป็นยาหลอกนะครับส่วนมากยาลดความอ้วนปัจจุบันที่เขาทำกันอยู่ในตลาดขายตรงเป็นแบบนี้ ส่วนมากจะกินมันถ่าย พูดง่ายๆให้มันถ่ายลูกเดียวเพราะเวลาคนถ่ายออกไปมันก็น้ำหนักมันก็ลด ดูแล้วความอ้วนลดไม่ลด แต่จริงๆถามถามถึงฐานจริงๆมันลดไหมมันไม่ลดหรอกครับพอท่านไม่กินเมื่อไหร่หยุดถ่ายเมื่อไหร่นะครับมันก็อ้วนอย่างเดิมและข้อเสียคือคนที่กินยาถ่าย ยาถ่ายที่ลดความอ้วนเป็นประจำเนี่ยลำไส้จะมีปัญหาลำไส้จะบาง แต่จะมีปัญหาเกี่ยวโรคกระเพาะเกี่ยวกับทำให้เลือดน้อยกำลังน้อยทำให้หน้ามืดเป็นลมบ่อยเพราะฉะนั้นยาลดความอ้วนประเภทนี้พวกเราอย่าไปกินมันของเราก็ไม่มีขายด้วย ถามว่าผมทำได้ไหมยาลดความอ้วนตามตลาดสบายมากเลยเรื่องเล็กมากแต่ข้อเสียมีสูง นะครับของเราไม่ใช่นะครับลดได้พอประมาณเพราะฉะนั้นท่านกินเนี่ยบางคนชอบถามผมลดลดมากๆได้ไหมไม่ได้นะครับผมก็พูดตรงๆเลยครับช่วยได้พอสมควรนะครับ